เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ สิบห้า นะครับ ในข้อ สิบห้า นะครับ แนะนำนักเรียนนิดนึงนะครับ ในข้อ สิบห้า นั้นจะมี choice กขคไอ้ไม่ใช่ choice สิครับ มันจะมีแบ่งเป็นข้อย่อยอีก สาม ข้อก็คือข้อกข้อขข้อคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเฉลยเป็นคลิปละข้อย่อยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามาทำข้อย่อยแรกก่อนนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ ดูโจทย์นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์มีด้านยาวด้านละ หนึ่ง เมตรนะครับ เราเติมลงไปเลยนะครับ ด้านนี้ หนึ่ง เมตร ด้านนี้ หนึ่ง เมตร แล้วก็ด้านนี้ก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ มีด้านบนมีฝาปิดสนิทนะครับ ตรงกลางฝาเจาะรูโตขนาด สองร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ พื้นที่ของรูตัวนี้คือ สองร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูโตตัวนี้คือ สองร้อย คิดเป็นเมตรจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ตารางเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบท่อแน่นพอดีนะครับ และเติมน้ำลงไปจนเต็มท่อนะครับ เมื่อท่อมีความยาว สี่สิบ เซน สี่สิบ เซนก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตรตรงนี้นะครับ คิดเป็นเมตรได้ ศูนย์จุดสี่ โอเคนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจงหาข้อกอไก่นะครับ คลิปนี้เราจะทำโจทย์ข้อกอไก่ก่อนนะครับ โอเค ตามข้อมูลนะครับ ข้างในจะเป็นน้ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะรู้ความหนาแน่นว่าน้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่ นักเรียนดูนะครับ ข้อกอไก่ครับ กอไก่โจทย์บอกว่าจงหาแรงดันที่ก้นกล่องก็คือตรงนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าก้นกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ แรงดันก็คือหาแรง F ออกมานะครับ แรง F ที่ก้นกล่องตรงนี้นะครับ และพื้นที่ก้นกล่องตรงนี้นะครับ พื้นที่ก้นกล่อง A ตัวนี้เกิดจากกว้างคูณยาวกว้างหนึ่งยาวหนึ่ง เพราะฉะนั้นคิดเป็นพื้นที่แล้วได้หนึ่งตารางเมตรนะครับ โอเค กว้างก็หนึ่งยาวก็หนึ่งกว้างคูณยาวได้หนึ่งนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับ จากที่เราเรียนมาเราพบว่าแรงดันเกิดจาก F เท่ากับ P คูณ A นะครับ P ก็คือความดัน ความดันเกิดจากความดันที่กดทับลงมาของของเหลวที่อยู่ในกล่องและก็อยู่ในท่อวงกลมตัวนี้นะครับ จากสูตรเราก็คือ rho จี เอช แล้วทั้งหมดนั้นบวก พี เอ นะครับ บวก พี เอ แล้วก็คูณ อ่า โอเค มีฝาปิดสนิทนะครับ ลืมไปนะครับ มีฝาปิดสนิท เพราะฉะนั้นเราจะไม่คิด พี เอ นะครับ เราจะไม่คิด พี เอ ก็จะเป็น rho จี เอช นะครับ rho จี เอช คูณ A นะครับ rho ก็คือ rho ของน้ำ สิบกำลังสาม G ก็คือ สิบ H ที่ได้นักเรียนสังเกตดูนะครับ H ที่ได้มี สอง ตัวเลข ตัวเลขแรกก็คือเลขหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้ำอยู่สูงถึงกระบอกน้ำตรงนี้ ถึงท่อน้ำตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ค่า H ที่กดทับลงที่ ก้นภาชนะก็คือคิดตั้งแต่ปากท่อลงมาจนถึงก้นภาชนะเป็นหนึ่งบวก ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่ง ก็คือค่าของ A นะครับ ที่เราคิดไว้แล้วก็คือค่านี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนักเรียนก็จัดการทางคณิตศาสตร์เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ หน่วยของแรงเป็นนิวตันนะครับ ตรงกับตัวเลือกข้ององูตรงนี้นะครับ